เรียนผู้ปกครองทุกท่าน ในนามของโรงเรียนต้นดีศึกษาจังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณที่สละเวลาอันมีค่า มาร่วมประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในเทอมที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีมาก นักเรียนทุกคนมีผลการเรียนตั้งแต่ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไปในทุกกลุ่มสาระ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ภาษาอังกฤษ รวมไปถึงศิลปะ ดนตรี สุขศึกษา และการงานอาชีพ ซึ่งสะท้อนถึงความตั้งใจของนักเรียน และความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างดี ต่อมาคือผลการประเมินระดับประเทศอย่างการสอบ อาร์ ที หรือ Reading Test ซึ่งเป็นการวัดทักษะการอ่านของนักเรียนระดับประถมศึกษา ปีนี้นักเรียนของโรงเรียนต้นดีศึกษา มีผลคะแนนที่น่าภาคภูมิใจอย่างมาก การอ่านรู้เรื่องเฉลี่ย เก้าสิบเอ็ด คะแนน และการอ่านออกเสียงเฉลี่ย เก้าสิบสอง คะแนน แสดงให้เห็นว่าเด็กๆ มีพื้นฐานด้านภาษาไทยที่มั่นคง พร้อมสำหรับการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้นต่อไป สำหรับผลประเมินรายวิชาในชั้นเรียน วิชาภาษาไทย นักเรียนส่วนใหญ่มีความก้าวหน้าทั้งด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร ในขณะที่คณิตศาสตร์ เด็กๆ มีพัฒนาการด้านการคำนวณและการแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งครูผู้สอนจะยังคงติดตามดูแลให้รายบุคคล เพื่อต่อยอดทักษะให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ในด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นจุดเด่นของโรงเรียน เด็กๆ มีพัฒนาการที่เห็นได้ชัด ทั้งทักษะการพูด การฟัง การอ่าน และการเขียน โดยเฉพาะการฟังที่ถือว่าเป็นทักษะที่โดดเด่นที่สุด นักเรียนสามารถเข้าใจคำสั่งและบทสนทนาพื้นฐานในชั้นเรียนได้ดีมาก ส่วนการเขียน ครูผู้สอนจะมีการเสริมแบบฝึกหัดเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละคน ทางโรงเรียนให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง เรามีการตรวจสอบอาคารสถานที่เป็นประจำ มีกล้องวงจรปิด ห้าสิบสี่ ตัวทั่วพื้นที่โรงเรียน พร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอยู่ทุกจุด ห้องพยาบาลมีอุปกรณ์ครบถ้วน และมีการดูแลสุขภาพนักเรียนทุกวัน อีกทั้งยังมีเครื่องฟอกอากาศแรงดันบวก ช่วยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อโรคในอากาศ เพื่อให้เด็กๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการเรียนรู้ที่สุด นอกจากนี้ยังมีการฝึกซ้อมอพยพไฟไหม้ และการป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนต้นดีศึกษาได้รับการรับรองคุณภาพจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ ซึ่งยืนยันได้ว่าโรงเรียนมีมาตรฐานด้านการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการที่มีคุณภาพตามเกณฑ์ระดับประเทศ ในด้านหลักสูตร โรงเรียนใช้หลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการ แต่มีการออกแบบการเรียนการสอนเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับแนวคิดของโรงเรียน โดยเน้นการเรียนรู้แบบสองภาษา โดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของชั่วโมงเรียนเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อช่วยส่งเสริมทักษะภาษาและการสื่อสารของนักเรียนให้เป็นธรรมชาติ สำหรับสัดส่วนการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ รายวิชาหลักเช่น English Math Science Phonics และกิจกรรมต่างๆ จัดสอนเป็นภาษาอังกฤษรวมประมาณ ยี่สิบ คาบต่อสัปดาห์ ในขณะที่วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ไทย สังคม และสุขศึกษา ยังคงจัดการเรียนรู้เป็นภาษาไทย เพื่อให้นักเรียนมีความแข็งแรงทั้งสองภาษาอย่างสมดุล อีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญของการสื่อสารระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง คือ Weekly Report ซึ่งเป็นรายงานประจำสัปดาห์ที่สรุปเนื้อหาที่เด็กๆ ได้เรียน ผลการประเมิน ความเข้าใจ พฤติกรรมการเรียน รวมถึงข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถติดตามความก้าวหน้าของบุตรหลานได้อย่างใกล้ชิด และร่วมกับโรงเรียนในการสนับสนุนการพัฒนาในแต่ละด้าน
สำหรับกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ สอง ที่กำลังจะมาถึง เด็กๆ จะได้เข้าร่วมกิจกรรมหลากหลาย เช่น กีฬาสี กิจกรรมคริสต์มาส วันเด็ก ตรุษจีน ค่ายลูกเสือ รวมถึงกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ ที่จะช่วยส่งเสริมความกล้าแสดงออก ทักษะสังคม และความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสำคัญในช่วงปลายภาคเรียน เช่น การสอบปลายปี การแข่งขัน เอ เอ็ม อี ซี Contest และงานปัจฉิมนิเทศของนักเรียนชั้นป .หก ในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ
ท้ายที่สุดนี้ในนามของโรงเรียนต้นดีศึกษาจังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้วางใจโรงเรียน ให้ความร่วมมือ และสนับสนุนการเรียนรู้ของนักเรียนมาโดยตลอด โรงเรียนเชื่อมั่นว่า เมื่อครอบครัวและโรงเรียนทำงานร่วมกัน เด็กๆ จะเติบโตอย่างมีคุณภาพและมีความสุข หากท่านมีคำถามเพิ่มเติมหรือประสงค์จะพูดคุยเป็นรายบุคคล สามารถติดต่อครูประจำชั้นได้หลังการประชุมในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ